รัฐวัตจัดให้งานวันนี้คะเป็นคเใเลยเป็นไงโฟดเป็นไงอ๋อ,อดีครับก็เป็นงานแรกหลังจากคอนเสิร์ตจบเลยครับแบบว่าคนเยอะมากเลยดีใจไม่ได้ยินเหรอดี่ใจจับแล้วดีใจ,ใจใ ได้เสียงดังๆร้องเพลงกันไหมเสียงดังได้ยินได้ยินแบบต่างชาติก็ร้องมาเมื่อกี้จริงแบบต่างชาติก็ร้องใช่ใช่ว้าวโอเคพอจิ้มปากเขาลังจาคอนเสิร์ตแล้วหลังจากคอนเสิร์ตไปโชว์แรกครับใช่แล้วตี่ติวติดหัวใจมากครับร้องผิดลองถูกกันใช่ครับเป็นไงบ้างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาโอ้โหสนุกมากแล้วก็แบบว่า คนไปดูเยอะมากครับ,รบแล้วก็แบบว่าแล้วก็แบบว่าสามรอบแล้วแล้วก็แบบว่าเหนื่อยใช้พลังงานเยอะแล้วเจมิไไนายก็ได้รับการบาดเจ็บนิดหน่อยทีปัท้าด้วยห,ห,หน่อยมาเจ็บจากการแล้วก็แบบว่าอะไรได้แบบว่าอะไรแบบว่าอะไรสรุปเจมินายที่ไหนครัผมไม่บอกนะ ไม่เป็นขับก็เป็นห่วงเลยการไม่ต้องเป็นห่วงครับผมไม่ได้เป็นอะไรมากครับแล้วมันเป็นอะไรเอ่ยผมไม่บอกไม่บอกด้วยเหรอทำไมอ่ะไม่บอกโค้บอกหน่อยเออคนก็ไม่รู้เพาผมรู้รู้รู้เพราะว่าเจมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอะไรที่หัวเข่าไม่รู้อะเพราะว่าเขาแบบว่าเหมือนกระโดดผิดท่าหรือว่าอะไรสักอย่างอะไรครับตอนโชว์อะไรเงี้ยอุบัติเหตุนิดหน่อยตอนรอบสองครับรอบสองมีครับ ก็กระเพกกระเพกอะไรเป็ครับชัยนร์นี้หายหรือยังคะยังไม่หายครับก็ไปหาหมอเปล่าหมผาแล้วครับหมอว่าไงบ้างไม่บอกไม่บอกแล้วทราะว่าผไม่ใช่หมอหมอบอกว่าเดี๋ยวก็หายแล้วแข็งแรงขนาดนี้เก่งขนาดนี้นะครับโอ้ยอะไรี้หมอบอกคะหมอบหมอไม่ได้แบบไม่พักขาเม่อก่อนหมอให้พักขาครับแต่เราพักไหมแต่ว่าเราก็มาโชว์ตัวให้คนดูไงเรารักคนมากๆเก่ เขาก็แค่ให้พักเฉยๆไม่ได้มีอะไรนี่ก็มันก็ยังเดินได้อยู่นะเราไม่กลัวหรอแบบว่าเออเราไปใช้งานเดี๋ยวมันจะเป็นหนักกว่าเดิมเดี๋ยวผมไปเตะบอลกับโฟนเลยเออใชอ่ในคอนเสิร์ตตอนแรกเมื่อวัเมื่อวันที่คอนเสิร์ตผมบอกว่าจะไม่ร้องให้แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ร้องนะไม่ได้ร้องนะแค<ง>่แ่น<ง>้ำตาไหลแค่น้ำตาไหลเฉยๆว่าัทใจแค่ไหนครบรับภูมิใจภูมิใจเพราะว่าแม่ดูสรอบเลย ครับผมไม่ได้น้ำตาไหลครับแต่คุณทุกคนที่กินน้ำตาอยู่อ่าเอ่ีใจดีใจเป็นอิมแพคอ่ะมันก็แบบเป็นเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเวทีที่ศิลปินหลายคนก็ฝ่ายฝันที่จะไปเนาะก็เราได้ไปแล้วแล้วก็ไปสองรอบเลยก็ดีใจครับดีใจที่มีคนซัพพอร์รุ่นหล่มขนาดนี้ในคอนเทนต์เราเจอไณเจอไฟ ผมเจอเซอร์ไพรส์หนักมากผมพูดไม่รู้เรื่องแล้วถึงโมเมนต์นั้นอร่อยว่าแบบมันยังไงตอนนั้นผมคือจริงๆอ่ะวันแรกอ่ะผมจะไม่มีเกสจะมีเกสแค่วันที่สองเพราะพี่หนึ่งว่าให้วันที่สองแต่ววันแรกเนี่ยผมไม่มีเกตเพราะจริงๆผมชวนหลายคนว่าไม่มีใครว่างเลยเราก็ชวนพี่นนท์ไปใช่ไหมแล้วพี่นนท์ก็บอกเขาไม่ว่างแล้วผมก็เลยแบบอ่ะร้องเพลงเขาสองเพลงแล้วกันแต่ว่าเขามา เขามาในเพลงแรกเป็นเวทีที่สวยงามมาเซอร์ไพรส์แล้วตอนช่วงพูดคุยเนี่ยผมก็คุยไม่รู้เรื่องว่าอะไรวะอะไรนี่มันคือความจริงหรือนี่มันภาพโปรแกรมก็แต่ว่าแต่ว่าดีใจดีใจมากตอนแรกคือตอนที่เรารู้ว่ามันแย่หรือวานไม่มีแย่ไม่มีโอเคนะรู้สึกยังไงก็ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็รู้สึกแบบแค่ทำโชว์ตัวเองดีที่สุด เข้ามาก็เติมเต็มส่วนนั้น I อ่ Love You Man ผมจะบอกรักพี่พเพื่อมอย่างนี้ต่อไปต่วันี้ไม่ได้ตัวไอ่ Love You ไอ่ Love You Idol นนทนน่ะคอณรอสคะคุอสที่เทุกคนคนต้องอบนะใช่ครับเจ้อการโปรโมทเพลงเลยครับน่ารักครับน่ารักคู่เลยทั้งแอลลี่ก็ อเล็กเขาเก่งมากเลยผมก็เลยแบบว่าชวนเขามาคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พิกซี่ก็เก่งมากๆพิกซ์อ๋อตรงใจขครับอ่าพิกซี่อะฮะพิกซี่อ่าเห็นว่าเขาซ้อมเขาซ้อมกับผมแค่หนึ่งครั้งเองแล้วก็แบบว่าโชว์จริงเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเก่งมากๆแต่ละคน่อา พขาความสามารถความสามารถล้วนๆเลยไม่มีแบบว่าไม่มีแบบว่าชอบเลยไม่มีเลยเครับผมคงจะพูดไม่ได้ <laughs> ชื่นชอบอครับติดตามผล <laughs> ง,งานเพราะว่าแอลลี่กับพิกซี่เนี่ยน่ารักมากๆอะไรแล้วก็เบลเก่งมากๆใช่เาขา<อ>ผ่านไปแล้วสองดวงแล้ว เดี๋ยวรอก่อนรอ,อก่อนแล้วกันเพราะว่าเพิ่งจบไปแต่ว่าก็คิดว่าถ้าเป็นแฟนอยากดูก็ต้อง,ต,องต้องมีอีกครับผมน่าจะต้องมีอีกก็ได้ถ้าทุกคนอยากดูนะได้ครับ